สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราติดตามคดีของน้องชมพู่กัน เกือบจะเข้าเดือนที่ 8 แล้ว แนวโน้มคดี คาดว่าน่าจะสามารถปิดคดีได้ ก่อนหน้าที่เกิดคดีน้องชมพู่ แรกๆ คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือลุงพล ก็จะเป็นหมอปลาและภรรยาหมอปลา แต่ล่าสุด หมอปลาได้ประกาศว่า ไม่ขอยุ่ง เรื่องคดีน้องชมพู่อีกแล้ว และก่อนหน้าที่หมอปลายังคอยช่วยเหลือลุงอยู่ ได้ให้กุญแจคอนโดลุงพลกับป้าแตนไว้ ถ้ามาทำธุระที่กรุงเทพก็จะสามารถเข้าไปพักได้ แต่ล่าสุดทำเอาชาวโซเชียลถึงกับรับไม่ได้ หลังลุงพลจะส่งคืนกุญแจหมอปลาและน้ำฟ้า ได้มีการเอากุญแจขึ้นมาถือโชว์พร้อมร้องเพลงขายกับล้อเลียน เหมือนกรณีของพี่อุ๊บวิริยะหรือไม่ทำให้แฟนคลับคุณน้ำฟ้า และหมอปลาไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ใส่รถเครื่องของไอ้ละพาไปรอบาน
โอ้โห
ผู้สร้างผู้สมคิดทานแต่บ้านตั้งให้เป็นชายาสองเฮาสัญญาสิเป็นแฟนพันแท้จนเฒ่าจนแก่จนสีผมดอกเราประกาศอายคือผู้บ่าวเป็นอย่างน้อเจ้าเฮ็ดให้อายเสียใจ
โดยเพจดังได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า คืนเขาดีๆมันก็จบไหม เห็นไหมกุญแจเขาก็ยังให้ถือ เขาไว้ใจขนาดไหน คิดหน่อย แสดงออกมา สมควรไหม จะคืนเขาก็คืนดีๆ สันดานไง คือคืนดีๆก็ได้ ไม่ต้องคืนแบบล้อเลียนเขา แต่ตอนที่ไม่มีหมามามองแต่เขาเห็นค่าของมัน ดูสิ่งที่มันทำตอนนี้ คิดดีแล้วใช่ไหม ที่ทำออกมา คิดคิดบ้างนะ ที่ได้กินดีอยู่ดี ได้ที่ซุกหัวนอน ได้มี FC หลั่งไหลเข้ามา เขาหยิบยื่นความเมตตาให้ แถมได้คดีติดตัวพอเข้าข้างพวกแก พวกแกยังจะยังเนรคุณกับเขาทำเป็นเอากุญแจมาโชว์ หัวเราะร้องเพลง เยาะเย้ย ถือพวงกุญแจเขา มันน่าเจ็บใจ อย่าบอกว่าไม่ได้ตั้งใจล้อเลียน แกเตรียมตัวกับพวก YouTube เพื่อจะให้แค่ถ่าย ไม่งั้นมันไม่สุมหัวมารอขนาดนี้หรอก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คนไหนที่ถ่ายไม่ทันมันทำรอบสองอีกครับ ใช่ตั้งใจเรียกพวก YouTube มาถ่ายทุกช่องเลย ร้องเพลงส่วนเมียก็เต้นหมั่นไส้ หมอปลากับคุณน้ำฟ้าเห็นหรือยังคะ เห็นแล้ว ใครรู้บ้างคะ เขาโทรเรียกทนายโนบิมาช่วยลูกของเขา ทนายจะมาช่วยเขาทำไม เขาทำกับน้ำฟ้า กับหมอปลาขนาดนี้ ถ้ามานะจะไม่ไว้ใจทนายอีกเลย ตอนแรกอุตส่าห์ดีใจที่มีคนยื่นมือมาช่วย คนทั้งประเทศสงสารเห็นใจ มีผู้ใจดีเริ่มส่งของบริจาคให้ด้วยด้วยความเมตตา แต่และแล้วคุณมีเงินมีงานมีชื่อเสียง คุณดังคุณก็เริ่มทิ้ง เริ่มเนรคุณคนที่คอยช่วยเหลือคุณ คนแบบนี้ ไม่น่าช่วยแต่แรก ก็น่าจะดี ให้บ้านไม่มีเหมือนเดิม ให้มีคดีแบบนี้ จนกว่าจะจับคนร้ายได้ เราไม่ชอบตั้งแต่ครอบครัวนี้ บอกไม่ได้เปิดรับบริจาค แต่ไม่ปฏิเสธรับ มือไม้แข็งไม่มีมารยาท ยิ่งดูไปยิ่งเห็นสันดานของผัวเมียครอบครัวนี้ แย่ที่สุด อย่าลืมนะ คุณรวยมีทุกวันนี้ ใครช่วยคุณ เนรคุณคนอีกไม่นานครอบครัวคุณก็จะไม่เหลือใครเลย หรือคุณคิดแค่ว่าเงินที่ได้มาใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมดหรอ ขอให้ธูปที่คุณปักกับหัว จงส่งผลต่อครอบครัวคุณเพราะคุณได้เนรคุณผู้มีพระคุณ ที่ยื่นมือเข้าช่วย พวกเขายอมเสียชื่อเสียงเพราะมาช่วยพวกคุณ โดยช่วยด้วยใจ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะ ที่ว่าไม่ได้หากินกับศพ อย่าลืมคำมั่นสัญญา ว่าอยากบวชให้น้อง อย่าลืมนะ เดี๋ยวก็อ้างคล้ายๆกรณีพี่อุ๊บคอยดู ไม่เลวจริงทำไม่ได้เด้อแบบนี้ เอาคนที่มีบุญคุณมาล้อเลียนเขาแบบนี้ นิสัยแย่ๆแย่มากๆ ถ้าไม่ทำแบบนี้กระแสมันก็จะเงียบต้องทำอะไรที่ให้เป็นกระแส YouTube สื่อทุกช่อง จะได้เอาไปทำข่าวก็ดังอีกไงล่ะคะ มันคือธาตุแท้ที่ค่อยๆเปิดเผยออกมาเอง ความหมายของเพลงฟังดูดีๆนะ เนื้อเพลงบอกในว่าจะอยู่ดูแลกันจนแก่เฒ่า แต่ตอนนี้ทำไมมาทิ้งไป และทำให้เสียใจ มันออกมาแถแล้ว แก้ตัวให้กันแล้วจ้า นี่ล่ะ คือพวกมันล่ะ ทำผิดแล้วมาแถแก้ตัว ว่าทำกันเล่นๆ สนุกสนุก ไม่คิดอะไรจ้า เดี๋ยวมันก็มาบีบน้ำตา บอกลุงเป็นคนสนุกสนาน ล้อกันเล่น หาคำด่าไม่ได้จริงๆ คลิปนี้ หมอปลาไม่น่าไปการันตีมันเลย ตั้งแต่แรก เราเห็นพวก YouTube เบาหวานใกล้เด็กล่ะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นคนมึน และคนเนรคุณคน ชั่วไม่มีที่ติ คนแบบนี้ไม่นานมันจะจมดิน เอาจริงเราว่าอย่าไปสนใจตามดูคลิปมันเลย มันกับยูทูบเบอร์คงตั้งใจให้ภาพออกมากวนประสาท เพื่อปั่นกระแสแหละ ให้เราดราม่ากัน แล้วจะได้ออกคลิปแก้ตัวอีกที ได้สองเด้ง เพิ่มยอดวิว เราสังเกตหลายทีล่ะ มาต่อกันที่ทางด้านทนายโนบินะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โนบิตะลอเยอร์ โดยมีการโพสต์ข้อความว่า เครื่องจับเท็จ ถือเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ อาศัยหลักการที่ว่า ถ้าคนพูดโกหก ร่างกายจะต้องแสดงอาการบางอย่างออกมา เช่น 1. อัตราการทำงานของต่อมเหงื่อ 2. ความดันเลือด 3. อัตราการหายใจ โดยเครื่องจับเท็จจะให้ค่าออกมาเป็นกราฟ แล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญอ่าน และแปลค่ากราฟนั้นอีกที จะเห็นว่าตัวแปรที่ทำให้การอ่านค่าผิดพลาดนั้น มีอยู่หลายจุด เช่น 1. สภาพของคนที่เข้าเครื่องจับเท็จ 2. สภาพของเครื่อง 3. สภาพของการให้ค่าออกมา 4. สภาพของคนที่อ่านค่า เมื่อตัวแปรที่จะทำให้การอ่านค่าผิดพลาดมีอยู่จำนวนมาก ดังนั้น แม้ค่าที่ได้จากเครื่องจับเท็จ จะเป็นพยานหลักฐานได้ แต่ศาลของไทยไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรสักเท่าไหร่ ให้คุณค่าเป็นเพียงพยานประกอบเท่านั้น หมายความว่าจะต้องมีพยานหลักฐานอื่นที่ดีกว่าอยู่แล้ว จึงค่อยนำพยานจากเครื่องจับเท็จนั้นไปประกอบอีกที ตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา ก็ระบุไว้ชัด ว่าพยานหลักฐาน ที่ได้จากเครื่องจับเท็จนั้น เป็นเพียงพยานความเห็น เจ้าหน้าที่มาเบิกความให้ความเห็นว่า อ่านค่าจากกราฟแล้วเชื่อว่าอย่างไร ไม่อาจจะนำมาพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้โดยตรง หรือไม่อาจจะนำมาพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัด ดังนั้นเครื่องจับเท็จโดยหลักแล้วนั้น ควรใช้ในกระบวนการสืบสวน และสอบสวนเป็นหลัก คือใช้เป็นไกด์ไลน์ในการสืบสวนคดี ไม่ควรนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นศาล แบบที่พิสูจน์ว่า จำเลยเป็นผู้กระทำความผิด อย่าพึ่งไปฟันธงใคร เพราะทุกคนที่เข้าเครื่องจับเท็จ มาในฐานะพยานเท่านั้นนะจ๊ะ ปล.ทนายโนบิ ไม่เคยบอกว่า หมายจับจะออกวันที่ 10 ผมแจ้งว่าไม่เกินวันที่ 10 มกราคม 2564 จะมีการเคลื่อนไหวของคดีน้องชมพู่อีกครั้ง และมีการเคลื่อนไหวจริงๆ การที่สื่อออนไลน์นำไปวิเคราะห์ และแต่งเติมไปว่า วันที่ 10 มกราคม 2564 จะมีการออกหมายจับ อาจทำให้ทุกท่านที่ติดตามเกิดความสับสน ซึ่งผมไม่เคยบอกเลยว่า จะมีการออกหมายจับเพราะเราไม่อาจก้าวล่วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือชี้นำการทำงานได้ เราทุกคนก็ต่างเฝ้ารอติดตามคดีอย่างมีความหวัง ว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายมาลงโทษ ทั้งนี้หากมีความเคลื่อนไหว ในเช่นไรเกี่ยวกับคดี ผมจะมาบอกเล่าให้ทุกท่านได้ทราบต่อไป เพราะตอนนี้นาฬิกาทรายเริ่มนับถอยหลังแล้ว ขอบคุณบทความจากคดีโลกคดีธรรม